เปิดธุรกิจร้านขายยาต้องรู้จักภาษีอะไรบ้าง โดยการเสียภาษีร้านขายยาจะมีภาษีที่เกี่ยวข้องอยู่ 4 ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกเป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ถ้าเราประกอบกิจการในนามบุคคล เราก็จะต้องเสียภาษีประเภทนี้ด้วย ประเภทที่ 2 ก็คือภาษีเงินได้นิติบุคคล อันนี้ในกรณีที่เราจดเป็นบริษัทแล้วนะคะ เราจะเสียภาษีเงินได้นิติบุคคล ตัวต่อมาค่ะก็จะเป็นภาษีมูลค่าเพิ่ม ถ้าเรามีรายได้เกิน 1.8 ล้านนะคะ ก็จะต้องนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีหักหน้าที่จ่ายก็จะเป็นภาษีอีกตัวหนึ่งหากกิจการมีการจ่ายชำระค่าบริการหรือค่าจ้างต้องนำส่งภาษีตัวนี้ด้วย นอกจากนี้ค่ะยังมีภาษีอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องขึ้นอยู่กับรูปแบบธุรกิจ รายได้และเงื่อนไขอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเราค่ะ ฟังความรู้ดีๆ กดติดตาม Way Accounting ไว้ได้เลยค่ะ